แดดดีเหลือเกินค่ะ กลับฝรั่งเศสนะคะ กลับบ้านนะคะ ตอนนี้กำลังเดินนะคะ จะเดินไปช้อปปิ้งกัน นะคะ เราไปช้อปปิ้งกันนะคะ แต่ตอนนี้ต้องเดินนะคะ แดดร้อนมากค่ะ แดดแดดดีค่ะ แต่ว่าไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้น ก็ประมาณยี่สิบองศานะคะ กำลังดีเลยค่ะ ลูกชายกับลูกสาวเดินนำหน้าไปก่อนนะคะ แม่ก็ถ่ายวิดีโอก็ตามหลังไปค่ะเรื่องปกติเนาะเราถ่ายวิดีโอก็จะ ตามหลังเพื่อนเขาทุกๆครั้ง ไปค่ะ เราเดินต่อนะคะ ไปดูว่าวันนี้จะได้อะไรมามั่งนะคะไปค่ะ กี่ อันนี้ก็คือจะเป็นรอบๆบ้านหน่อยนะคะอพาร์ตเมนต์ วันนี้ท้องฟ้าแบบว่าสีฟ้าจริงๆนะอากาศดีมากๆเลยนะคะ อากาศดีสุดๆเลยนะคะ หลังจากมาที่ไปเดินช้อปปิ้งมาก็กลับมาก็ <laughs> ปวดแข้งปวดขานะคะ เดินประมาณ สามสี่ กิโลเมตรนะคะ ก็คือแบบว่า เดี้ยงมันแต่แถบเลยค่ะ ตอนนี้ก็ ประมาณเกือบจะหกโมงเย็นแล้วค่ะ ฟ้ายังแบบว่าสว่างแจ้งอยู่เลยนะคะ แต่อากาศดีมากๆเลยค่ะวันนี้ ปะค่ะวันนี้เอาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายอย่างอื่นให้ดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ